สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐพร ถาวรฟัง รหัส 58491015 แผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคโนโลยี RPC วันนี้จะมาสอนการจัดการเอกสาร Microsoft Word 2013 นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างของ Word 2013 ค่ะ วันนี้จะมาสอนการแทรกเลขหน้าหัวท้ายกระดาษนะคะ เข้าไปที่ Insert ค่ะ แล้วคลิกตรงหัวมุมนะคะ เราพิมพ์เลขไปค่ะ แล้วคลุมหลัง Insert Page Number ค่ะ แล้วกด Top of Page แล้วเลือก Print Number 3 ค่ะ เราก็จะได้หน้าต่างในการเรียงเลขนะคะ มันก็จะรันเลขไปเรื่อยๆค่ะ ทำแบบท้ายก็เช่นกันนะคะ เหมือนข้างบน อันนี้จะมาสอนการตั้งค่าหน้ากระดาษ Page Setup นะคะ เข้าไปตรงที่ Page Layout นะคะ แล้วคลิกตรงมุมล่าง Top จะเป็นระยะห่างของขอบบนกระดาษนะคะ ส่วน Bottom จะเป็นระยะห่างของขอบล่างกระดาษค่ะ Left ระยะกั้นหน้านะคะ ส่วน Right ระยะกั้นหลังค่ะ อันนี้จะเป็นการเลือกหน้ากระดาษนะคะว่าจะเอาแนวนอนหรือแนวตั้งค่ะ ส่วน Paper Size ก็คือขนาดกระดาษที่เราจะเลือกใช้นะคะ มี A3 A4 ค่ะ ส่วน Default เป็นการตั้งค่าเริ่มต้นนะคะ ได้กดโอเคค่ะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แล้วก็จะมาสอนการปรินเตอร์นะคะของ Microsoft Word อันดับแรกเราต้องเลือกปรินเตอร์ที่พร้อมนะคะ คือชื่อปรินเตอร์ที่เราจะเลือกปริ้นนะคะ ขึ้น Ready คือว่าพร้อมที่จะปริ้นนะคะ อันนี้คือกำหนดพิมพ์หน้าเอกสารทั้งหมดนะคะ คือ Print all page ค่ะ ส่วนนี้คือเลือกหน้าที่เราจะปริ้นนะคะ สมมติหน้า2ถึงหน้า4เราก็พิมพ์หน้า2ถึงหน้า4ค่ะ มันก็จะเป็นแค่2ถึง4อะค่ะ อันนี้จำนวนหน้ากระดาษนะคะ ถ้าเสร็จเราก็คลิกที่ปริ้น